สวัสดีครับ ผมสุชาตินะครับคอลัมนิสต์หนังสือพิมพ์สปอร์ตพูรัสซัสเกอร์นะครับวันนี้เรากลับมาเจอกันวันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมนะครับซึ่งวันนี้โปรแกรมฟุตบอลอาจจะลดความหนาแน่นลงนะครับแต่ก็ยังมีฟุตบอลลีกต่างๆที่น่าติดตามชมติดตามเชียร์นะครับในส่วนของบทวิเคราะห์คลิปนี้นะครับผมจะโฟกัสไปที่สองคู่นะครับในฟุตบอลลีกเดนมาร์กและฟุตบอลลีกอาร์เจนตินาก่อนอื่นนะครับขอขอบคุณแล้วก็แนะนำนะครับราย at swn แปดเก้า เรื่องการเงินมั่นคงปลอดภัยครบครันและตอบโจทย์ทุกอย่างรวมถึง สามารถรับชมฟุตบอลสดฟรีทั่วทุกมุมโลกได้แบบจัดเต็มฝากไปที่รายแอด swn แปดเก้า เอาไว้ด้วยนะครับ วันนี้ครับคู่แรกไปกันที่ฟุตบอลซุปเปอร์ลีกาเดนมาร์กนะครับเป็นเกมระหว่างมิดทิลแลนด์เปิดบ้านพบซอนเดอร์ยิสเค ในแง่ของศักยภาพ แล้วก็สถิติเก่ายามเจอกันที่ผ่านมามิดทิลแลนด์อาจจะดูดีกว่าพอสมควรนะครับเพียงแต่ว่าตอนนี้ในช่วงเปิดซีซั่นผลงานการเตรียมทีมฟอร์มการเล่นผลลัพธ์ของมิดทิลแลนด์ไม่ค่อยดูดีเท่าไหร่นะครับสองนัดแรกเกมเป็นทางการพวกเขาเสมอโอเดนเซ่และเสมอกับฮิเบอร์เนี่ยนะครับเรียกว่ายังจูนกันไม่ติดและพวกเขายังอ่อนล้ามาจากเกมฟุตบอลยุโรปเมื่อวันพฤหัสบดีรวมถึงยังมีเกมนัดสองต้องไปเยือนฮิเบอร์เนียนรออยู่เพราะฉะนั้นตรงนี้เชื่อว่าสภาพร่างกายอ่อนล้าและยังต้องพะวงในเกมยุโรปนัดสองนะครับต่างจากทางซอนเดอร์ยิสเคนะครับซึ่งสภาพร่างกายสดมากกว่านะครับและถ้าดูจากการเตรียมทีมฟอร์มการเล่นในช่วงปรีซีซั่นรวมถึงนัดแรกพวกเขาถือว่าทำได้ดีพอสมควรนะครับเกมรับมีความเหนียวแน่นแล้วก็จังหวะโต้กลับหวังผลได้ในยามที่มิทิลันยังดูจูนไม่ติดนะครับแล้วก็สภาพร่างกายอ่อนล้ารวมถึงมีพะวงในฟุตบอลยุโรปเพราะฉะนั้นกับโจทย์นะครับที่เปิดมาให้จำเป็นต้องยิงขาดชั่วโมงนี้เชียร์ทางทีมเยือนนะครับเชื่อว่าซอนเดอร์ยิสเคจะสู้ได้ดีแล้วก็ไม่น่าแพ้ขาดออกมาเชียร์ซอนเดอร์ยิสเคนะครับคู่ต่อมาเราไปกันที่ฟุตบอลลีกาโปอาร์เจนตินานะครับเป็นเกมระหว่างรีเอสตาเปิดบ้านพบกับอักตูคูมานรีเอสตาอาจจะได้เปรียบความเป็นเจ้าถิ่นนะครับแต่ในแง่ของศักยภาพไม่เหนือกว่าและพวกเขาเป็นทีมที่เกมรุกค่อนข้างฝืดการเข้าทำไร้ความหลากหลายวันนี้เจอกับทางอัตตูคูมานะครับซึ่งพัฒนาขึ้นมาเยอะนะครับและผลงานฟอร์มการเล่นห้านัดหลังสุดไร้พ่ายเกมรับเหนียวแน่นนะครับและการที่ล่าสุดพวกเขาผลงานแจ่มบุกไปเอาชนะทีมแกร่งอย่างโบคาจูเนียร์ถึงถิ่นตรงนี้ครับทำให้เพิ่มความมั่นใจมากขึ้นเกมลุกวูบวาบอันตรายนะครับแล้วก็เรื่องของการยืนระยะมีความแน่นอนมากกว่าเพราะฉะนั้นโมเมนตัมแบบนี้ไม่ต้องคิดเยอะนะครับโจทย์เปิดมาให้เจ้าถิ่นคมบางๆเชียร์สองหน้าของทางอัตตูคูมานะครับอย่างน้อยเชื่อว่าน่าจะบุกมายื้อเอาหนึ่งแต้มกลับออกไปได้เชียร์อัตตูคูมานะครับวันนี้ครับสองคู่ในคลิปนี้ ฟุตบอลลีกที่น่าสนใจประจำวันนี้นะครับเชียร์ซอนเดอร์ยิสเคและอัตตูคูมานขอทุกท่านเชียร์บอลแบบมีความสุขนะครับเฮงเฮงวรวยไปเจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ